โอ้โหเฮ็ดหยังฮะสติ๊ก
หั่นน่ะอย่าบอกนะว่าแม่นอีกหันดี
โอ้มันอยู่ฝั่งนี้อีก
แม่นอีก หันดี
พน่ะสองหมู่อีก
หมู่บักใหญ่เลยบ่เคน
พน่ะ
น่ะ
สติ๊กเปิดแน่ สวัสดีครับผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพอกะเทินคร
สัวัสดีจ้าพี่น้อง
บ ที่เราได้มา ตอนเช้านี่
ยังไม่ได้พากันเมือเนาะบ่เคนเนาะ
ครับผม พากันเลาะหาต่ออีก
มันมีบไกลกันมากจาก หมายเมื่อกี้นี่ต้นยางนาหลายหลายพูดิสติ๊กก็เลยชวนบ่าวเคนแวะเบิ่งเผื่อว่าสิเจอแถวนี้อีกเนาะ
ครับ จ้า
ไปรุ่นนำกันพี่น้องนี่เด้
ถ้ามีก็สิเป็นหมายใหม่ของเราอีกพี่น้อง เพราะเราไม่เคยมา พากันเดินสำรวจ
ต้นยางนาต้นบักใหญ่
เลาะหาก่อนพี่น้อง เลาะหาก่อน
ไม่เจออะไรเลย
สำรวจไปเรื่อยๆเดี๋ยว มาลุ้นกันพี่น้อง หมายใหม่ตัวนี้จะมีเห็ดให้เราอยู่บ่ที่ได้เป็นหมายลับของเราอยู่บ่ครับเดี๋ยวมาลุ้นกัน
โอ้ยเห็นอันนี้ดอกนึง
เห็ดหยัง
เห็ดก่อแดง
เห็ดก่อแดงโอ้
นี่ดิ
แสดงว่า
เห็นได้อีกดอกนึง
มีอยู่
มียางนาเลยเจ้น มีสิทธิ์รุ่นได้นี่ ทั้งเห็ดก่อแดงและเห็ดละโงกเนาะ นี่พอเคน อุ้ยหลายดอกอยู่พอเคน อยู่แต่กล้ามานะ โอ้ยสาวติ๊กก็ได้ เห็นดอกเดียวนี่ฉันดอก นี่ดิ นี่ดิ
ดอกงามอยู่
เป็นหมู่เลยได้นี่
มันออกเป็นหมู่ใหญ่ๆเนาะเห็ดก่อแดงนี่
จ้า
เด็กอยู่ใต้ใบไม้
นี่ดิ น่ะ แม่นหมดเลย เห็ดก่อเห็ดก่อโอ้ เจอเห็ดละโงกให้นะแม่ จะได้เป็นไม้ใหม่เนาะบอกเคนเนาะ
หมายลับหมายใหม่อีก หมู่ใหญ่หมู่ใหญ่
ใหญ่ยังบ่เบิด นี่ดิ นี่นะ
ดี
นี่ดิ โรยแล้ว โอ้ หลายเติบหมูนี่ ไป หากันต่อ
ดอก โรยแล้วพี่น้อง
โรยแล้ว
ไป หากันต่อ ติ๊กสำรวจเรื่อยๆ
อู้ต้นยางนาแถวนี้ ต้นใหญ่คัก
ยังบ่เห็นเห็ดละโงกเลยพี่น้อง
บ่เจอเห็ดละโงกยังบ่เจอเลย
เห็ดละโงกยังบ่เห็นเลย นี่ดิ ต้นยางนา
โอ้ คันคูต่อแดนแบบนี้ เป็นตาจะมีเห็ดปลูกเห็ดโคนออกเนาะบ่าวเคนยามมันออกเนาะเห็ดโคนดอกน้ำตาลหรือเห็ดจูนน่ะนะ
แม่น
นี่ เป็นคันคูแบบนี้
ใบสุ่มไผ่นำ
ฮึ
นี่สาวติ๊กโคนต้นนี่เฮ็ดหยังนี่
สิได้
นั่นดิ
บ่าวเคนเฮ้ย
เฮ็ดหยัง
เห็ดปวกฮะเลย
เห็ดปวกบ่
ป้า
ปานเห็ดเปื่อ
บ่าวเคน
นี่ดิบ่คิดเห็นมันแหลมๆอยู่เฮ้ย
ตาดีแท้บ่าวเคนนี่ พี่น้องเห็ดปวก นี่เห็ดปวกอีหลีแหละเห็ดปวกเห็ดโคนนะจ๊ะ เดี๋ยวเปิดก่อนบ่าวเคน นี่ดิ
เห็ดปวกอันนี้
คล้ายๆเห็ดตาบแต่บ่แม่น
แต่บ่แม่น
โอ้บ่าวเคนอันนี้ไปดู
แค่หมู่นึง
ดอกตูมก็ยัง นี่เห็ดปวกเลยบ่าวเคนนี่ค่ะ
พี่น้องคนใต้เอิ้นเห็ดจูนอันนี้เนาะ
จ้า มันออกเป็นหมู่ได้เห็ดปวกอันนี้บ่าวเคนเลย
เดี๋ยวค่อยเราหา
เนาะ เห็นดิพี่น้องอุ้ย บ่ได้เห็ดละโงกกะยา มันได้เห็ด โอ้ยขี้หอดเสียมน้อยเด้บัดนี้ บ่ได้เอามานำนี่พี่น้อง
โอ้ ยังบ่ได้เอามา
เห็ดปวก สวยมาก กดไลค์กดแชร์รัวๆจ้าพี่น้อง
ปาพุ่นน่ะ ออกสารพัดเห็ดอีดีพี่น้องในตะกร้าพุ่นน่ะ
เอา เต็มบัดนี้
แถมได้เห็ดปวกอีกหมานครับ ตะกร้าหมาน
มี
สมคำล่ำลืออีหลีพี่น้อง
บ่ ห้า
จักดอก1 2 3ที่สติ๊ก4
สาม
5 6 7ดอกหมู่นี่ อู้7ดอกนี่ก็ ปิ้ง ตำเจียวนี่ว้ายหอมขนาดพี่น้อง
มันออกเป็นหมู่สาวติ๊กว่ามันบ่อยู่ดอกเจ็ดดอกนี่ฮะ ค่อยเลาะเบิ่ง มันน่าสิออกอีหลีได้คันคูเนาะบ่เคนมัน เนี่ยนะ มันเป็นร่องแดนแต่หน้าตา ว่าพันขาดคำ ดอกตุ้มๆ บ่เคนจับให้แน่ นี่ พี่น้อง ดอกเป็นทางสีขาวเนาะ ไปหาเบิ่งดูมีบ่
มีอีกละ
เลาะเบิ่งดู สอดส่องสายตาดู
พูดดิพูดดิ ฟังพูน น่ะ
ป้าบ่าวเคนเดี๋ยวเห็ดก่อแดงก็มีหมานบักคักบัดนี้สองดอก
จุ่มที่สองแม่นบ่แม่นหนาเนาะ
แม่น
พี่น้องหมู่นี่
ป๊าดเบียดเสียดกันอยู่ แข็งได้นี่ นะ <laughs> พี่น้อง นะ สวยว่ะโอเค
สวยจ้ะอ๋อหมู่นี่
งามขนาดเลย จักดอกหมูเหนียวเมื่อกี้เท่าไหร่นะ
เมื่อกี้เจ็ด
นี่นะติ๊กว่าโอ้แต่มันออกเป็นจุ่มเป็นจุ่มเนาะ
เนาะออกเป็นจุ่มเลย
จุ่มที่สองอันนี้จักดอก
หนึ่ง จุ่มที่สอง จุ่มละจักดอกนับสอง สาม สี่ ห้า
หอมขนาดเลย
หก
ต่างบ่แวะมาเบิ่งเนาะ
เจ็ดแปดดอก
ถ้าเฮาบ่แวะนี่โอ้ยเสียใจขนาดที่เห็ดนี่เนาะบ่เคนเนาะเฮาบ่เจอได้นี่สนหล่อ คนหมาน แวะนะบ่เคนแวะเบิ่ง เห็นต้นยางนา8ดอกหมู่นี่หมู่แรก7
แปดดอกนะสองหมู่เกือบเต็มตะกร้าข้างหลังอีกดอกนึงสติ๊ก
ฮะคือออกดอกเดียวหมู่นี่ เห็ดเบื่อเด้อนะ <laughs> เห็ดเบื่อหรือเห็ดเมา
อันนี้บ่ได้เด้อพี่น้อง
ถ่ายพี่น้องเบิ่งดูเห็ดเมาเด้
คนละชนิดเด้อ
ปาดพุ่นบอกเคน พุ่นดิ
เบิ่งดีๆแม่นเฮ็ดเปื้อบ่
จักแล้ว มาเบิ่งใกล้ๆดู เห็ดปวกนี่แหละ
นี
ปาด่
ตัวนี้ก็แม่นบ่สติ๊ก
แม่น
ให้คนไผ่
เปานี่นี่สองหมู่
นี่หมู่นึง ออกเป็นหมู่แบบนี้เนาะ
ออกเป็นหมู่โอ้ยเดี๋ยวค่อยเลาะเบิ่งทางพุ่น
เดี๋ยวค่อยเลาะไล่ไปเรื่อยๆ
นะเอานี่ก่อนเดี๋ยวค่อยมาเอาสองหมู่น้อยเอาสองหมู่น้อยสองหมู่นี่เนาะ
จ้า
มันใต้ใบไม้นี่ก็บ่แม่นมีบ่ใบไผ่มันบ่นี่
โอ้ยออกเป็นจุ่มเป็นจุ่มเนาะ บ่ดอกเห็ดปวกถ้าอยู่ใต้ใบไผ่
โอ้เข้าทางไหนบัดนี้
มันสิเงงขึ้นมา
นี่ดิ ปวกอันนี้ก็ มาหมู่สามได้นี่
หมู่ที่สาม
จากดอกหมู่นี่ก็
ห้าหกดอก ออกเป็นจุ่มเป็นจุ่มแบบนี้เนาะ
หอม1 2 3 4 5 6ดอกอีหลี
หกดอก
เด้
หมู่ละห้าหกดอกงามๆอย่างโอ้ ได้หลายแล้วพี่น้อง โอ้ เจ็ดดอกดอกน้อย
เจ็ด
เจ็ดดอก
ดี อันนี้ดิ เห็ดเบื่อ
เบิ่งดีๆ นี่ จุ่มแบบนี้เลย
นี่หัวเพิ่นแหลมๆ เนี่ยเห็ดปวกน่ะเนาะ
ปวกถืกน้ำฝน
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 ดอก
เห็ดปวกหยัง เห็ดปวกจิกบ่
บ่แม่น เห็ดปวกหยังพี่น้อง มันเป็นดอกแบบนี้ บ่แม่นเห็ดปวกจิก จักแล้ว แต่ว่าแต่ละที่อาจสิเอิ้นบ่คือกัน
แม่น อาจสิเอิ้นบ่คือกัน
นี่
นี่ดิ ขา
ขา ดอก พื้นหลัง
แต่หมู่แรกหั่นดอกใหญ่เนาะ
จ้า
ดอกใหญ่
นี่
แล้วจักหมู่นี่พี่น้อง ห้าหมู่
<laughs> ที่จริงมันก็หมู่เดียวนี่แหละ มันย้ายกันออก
มันออกเป็นจุ่ม
มันออกเป็นจุ่ม
ออกเป็นกลุ่ม เป็นกลุ่ม กลุ่มแต่ละกลุ่มงามขนาดเลย
สุดยอด บวกเห็ดโคนก็ได้
ออกสารพัดเห็ดพี่น้อง ถ้าฝนตกแล้ว
ดิ
แสดงว่าหมายนี้ก็เป็นหมายลับได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ มีเห็ดให้เราเก็บ
ปีหน้ามันก็ออกอีกแหละเห็ดชนิดนี้ เอ้า ดี
พุ่นน่ะ เต็มตะกร้าใหญ่เฮาอีหลี นี่หมู่นี่ก็งาม
ขาวจั๊วะอยู่ ดิ ขาเพิ่นเป็นน้อยๆ ยาวๆ เนาะ อ้วนๆ อ้วนๆ ก่อนดับแรกดิ ขาเห็ดปวกก็สิเป็นแบบนี้แหละเนาะ
งามคัก
คนหมานเขาว่า
ดินกระเด็นใส่เพิ่นเนาะ หลัง
เด้ ใหญ่กว่าเห็ดปวกกำพร้าของเฮาน้อยนึง
แม่น
เห็ดปวกกำพร้า มันสิออกทีละดอก แต่ว่า
เห็ดปวกกำพร้าหรือเห็ดปวกน้ำฝนหั่นเนาะ
จ้า เดี๋ยวสติ๊กเบิ่งมันก็เด้อ
ป๊าด เต็มตะกร้าคือเก่า
บ่มีบ่นั่นบ่นี่
ติ๊กหารอบๆ มีอีกอยู่บ่
อ้อมมึงดู สุมไผ่นี่
เพิ่นอ้อมเบิ่ง อยู่ข้างในข้างนอกตรงไหนมีอีก
เผื่อมันออกกระจายมา
เผื่อมันลอยเนาะ เผื่อลามมาทางพี่ ยามเฮ็ดปวกใหญ่ออกนี่เป็นตาออกหลายอยู่สติ๊ก
สติ๊กว่าออกแน่นอนนี่ นี่โพนเห็ดปวกโอ้โพนเห็ดปวก จอมปลวกเลยนี่ค่ะเนาะบอกเนาะ
สังเกต
นี่ดิ
ดิน
ปวก หน้าเห็ดปวกเฮาต้องอย่าพลาดเนาะบ่าวเคน
ต้องแวะมาเบิ่ง
มาอ้อมทางนี้มาบ่มีก็คือเบิดแล้วบัดนี้
เอามาไปทางล่าง ชึบ
โอเค เห็ดทาน
ปาด
ดอกสวยมาก
เห็ดทาน ดอกบักใหญ่เลย
ออกหน่อยเถอะเนาะ จัก10 ดอกนี่
นี่ดิ
มันดอกใหญ่
ดอกใหญ่
นะ <laughs> เห็ดอันนี้
นี่ดิเห็ดก่อสติ๊ก
นี่
โรยแล้วปะ
โรยแล้ว
โรยแล้ว
โอ้โรยไปเลย ดอกนี้ยัง
ลองโปกกัดเด้อ
โอ้ปวกคือหันใหญ่แท้
ปวก กินใบไม้
เฮ็ดก่อนถ้า เดินหานี่ได้เรื่อยๆได้เห็นนะบอกเคนเนาะ
จ้ะพอได้เก็บเรื่อยๆ
ถ้าเราสนใจ
จะหาสำรวจเลย โอ้โหเฮ็ดหยังฮะสติ๊ก
ฮันน่ะอย่าบอกนะว่าแมนอีก ฮันดี
โอ้มันอยู่ฝั่งนี้อีก
แมนอีก ฮันดี
พนักสองหมู่อีก
หมูบักใหญ่เลยบอกเคน
พนัก
น่ะ
สติ๊กเปิดแน่ ค่อยๆเด้อ เห็ดดังหมู
เฮ้ย เห็ดดังหมูอีก
มา นี่พี่น้องเห็ดดังหมู
เคยพาพี่น้องเก็บในคลิป ในช่องเก่าเนาะ
ครับเดี๋ยวถ้าเพื่อนออกหลายๆก่อนเดี๋ยวโอเคนี่พาเก็บเนาะ
แต่เอาโรดบ่เคนมือนี่มันแกงผสมกันได้ โอ้ยบ่เคนเลย
โอเคเก็บให้เบิ่ง
ใบไผ่หุ่มเต็มเลย
ในสติ๊กเก็บดีกว่าสติ๊กแค่มีดปาด
จ้า ถ้าเขาบอกออกมานี่เสียใจเลยได้หมูนี่
เกือบโรยละหมูนี่
เกือบโรย เห็นอีกหมูนี่ก็
เอาหมู
โอ้ยเกือบโรยคือการแสดงว่าทางนี้
ออกก่อนเนาะ
ออกก่อน
ออกก่อนฝั่งพุ้น
จ้า เนาะ นี่ สุมไผ่เก่า นะเอาเห็ดดังหมูก่อน มันมีน้ำในข้างในนี่
มันมีน้ำพี่น้อง
ปาดออกเนาะ
ปาดออก นี่ดิ บีบน้ำออก
ยำพี่น้องวะเห็ดอันนี้ค่ะแซ่บ
แซ่บ
แต่ยังแข็งได้บ่เค้นดอก
เอาเลยเอาเลย
โอ้เสียงเพลง
แกงแต่เห็ดปวกนี่ ได้เลยที่นี่สติ๊กเนาะ
จ้า
แกงนึงเลยพี่น้องได้หลาย
แกงหนึ่งเลย โอ้ยสาวติ๊กกิน
ทั้งหมดจะหมู่ฝั่งนู้น5 6 7หมู่อีก
<laughs> สาวติ๊กก็กินแกงเห็ดปวกไปแล้ว
7หมู่ 7ดอก
เมื่อวานนี่กินเลยเห็ดละโงก มุกนะบ่เคน
มก
บ่แกงกับมุกเห็ดปวกนี่มุกใส่ใบตอง
แซ่บ หอม
ใส่ผักอีตู่
หมานแต่เช้าเลยได้เห็ดละโงกแล้วยังมาได้เห็ดปวกอีก เห็ดปวกกับบ่แม่นดำหมู่6 7หมู่
<laughs> ว่าไปหันบอกเคนมันคือหมู่เดียว <laughs> มันออกเป็นก้อนกลุ่มๆก้อนๆ
7กลุ่ม 7กลุ่ม7ก้อน
ถ้าบ่เจอตุมๆเนาะ ถ้าเฮามาเมื่อวานนี่ตูมนี่นี่เนาะ แต่อาจจะมองบ่เห็นก็ได้ ป้าดดอกนี่โอ้หมู่นี่หมู่ใหญ่คักบ่เคน นี่จ้ะ สวยยังแข็งอยู่ ดี จำเห็ดปวกจิกบ้านสติ๊กฮะล่ะนี่ค่ะ ดอกขนาดฮะนะ ดี
ดีงาม ป้า หมูนี่หลายกว่าเพื่อนเลย
หลาย เต็มตะกร้าแล้ว ดู มาบัดนี้
ปา
คนชอบเก็บเห็ดมารัวๆจ้า
เต็มตะกร้า
อ่ะบ่เคนออกไปดู เดี๋ยวติ๊กสิย่างเบิ่งทางพี่
เต็มตะกร้าใหญ่แล้ว
บัดนี้ฮะสติ๊กว่านะ นี่เด้มันชนกับบ่อนที่เราเข้าที่แรกเลยนี่เนาะ
เราเข้าที่แรกทางพุ่นเนาะ
จ้า นี่ ที่เราเอาที่แรก
เรียกว่าสุดแล้ว
ถือว่าหมานคักพี่น้องดิ
เต็มตะกร้า
เต็มตะกร้าตะกร้าใบใหญ่ได้นี่
ทีนี้ก็
หอม
ได้เวลากลับบ้านแล้วเพราะว่า
จ้า
ตะกร้าของเราเต็มแล้วถ้าไม่เต็มเราจะได้เลาะต่อ
แต่ว่าจะพาพี่น้องไปหาเลาะทางใดอีกเดี๋ยวมาลุ้นกันในคลิปหน้าเนาะบอกเคนเนาะ
ครับผม
ยังจะพากันไปอยู่จ้ะ
เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ครับ
จ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า